เมื่อวานนี้ยังมีเรื่องที่ทำให้คุณผู้ชมที่ผ่านไปผ่านมาแถวท้องสนามหลวง
อืม
ยิ้มได้แหละครับกับฝูงใช้คำว่าฝูงดีกว่า
ค่ะ อ่ะ
ฝูงแพนด้าพันกว่าตัวพันหกร้อยตัวด้วยกันนะครับก็ถ้าเป็นทหารก็เกือบสองกองพันแต่เขามาบุกบุกเพื่อที่จะใช้ความน่ารัก
ค่ะ อ่า
แล้วก็ทำให้คนไทยเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สัตว์ป่ากับสิ่งแวดล้อมจะเป็นแฟลชม็อบลักษณะแบบนี้ตั้งเป็นพันตัวแล้วตระเวนไปตามจุดต่างๆที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานครสิบจุดด้วยกันโครงการนี้เป็นการจัดแสดงแพนด้าเป็นศิลปะในรูปแบบเปเปอร์มาเช่ครับคือแต่ละตัวก็มาจากกระดาษรีไซเคิลแล้วเอามาแปะแปะแปะขึ้นรูป
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อย ตัวในท่าต่างๆของแพนด้าเขาภายใต้แนวคิด For the world we live in the ones we love ครับแพนด้านี้เป็นศิลปะที่สะท้อนถึงความน่ารักของแพนด้าแต่จำนวนแพนด้าทุกวันนี้ก็น้อยลงไปทุกทีทุกทีครับ
ค่ะแต่ว่ารูปลักษณ์ลักษณะแพนด้าที่มาจัดวางนี้ก็แตกต่างกันนะคุณมนชัยจะเห็นนะคะว่ามีอิริยาบถไม่เหมือนกันด้วยนะคะเขาบอกว่าตรงนี้สะท้อนนะคะเพราะว่าแพนด้าที่ หนึ่งพันหกร้อย ตัวเนี่ยก็เปรียบเสมือนชีวิตจริงของเขาเพราะว่ากำลังสูญพันธุ์ด้วยแล้วก็การอนุรักษ์ก็ต้องเกิดขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนของแพนด้าทั่วโลกแต่ว่าสถานที่จัดงานนะคะเขาบอกว่าจะแสดงให้เห็นนะคะว่าสถานที่สำคัญมีจุดไหนบ้างนี่แหละค่ะก็เริ่มกันที่นะคะเจ็ดมีนาคมอันนี้คร่าวๆนะคะเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะแปดมีนาคมจะไปสกายวอล์กสถานีช่องนนทรีย์แล้วก็วันที่สิบมีนาจะไปหอศิลป์กรุงเทพสิบสองมีนาอาจจะไปที่ป้อมพระสุเมรุนะคะสิบสามมีนาค่ะเสาชิงช้าแล้วก็สิบสี่มีนาสวนลุมพินีนะคะ
ครับ ครับ
สิบห้ามีนาค่ะหัวลำโพงสิบหกมีนาวัดภูเขาทองอยุธยาแล้วก็ยี่สิบสี่มีนาไปเซ็นทรัลแอมบาซีค่ะเขาบอกสถานที่เนี่ยมีการได้โหวตนะคะให้มีการจัดแสดงกันด้วยค่ะก็ถือได้ว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญนะคะสิบแห่งใครสนใจก็เข้าไปร่วมกิจกรรมได้ค่ะ
อืม ครับและจัดลักษณะแบบนี้เขาเป็น World Tour นะครับเริ่มตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยความร่วมมือระหว่างกองทุนสัตว์ป่าโลกสากลหรือว่า ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ กับศิลปินชาวฝรั่งเศสมิสเตอร์เปาโลกรงจิองครับที่เป็นคนสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้จะตระเวนไป หนึ่งร้อย แห่งหลายประเทศทั่วโลกเพื่อตอกย้ำความสำคัญเกี่ยวกับสัตว์ป่าหายากรวมถึงสัตว์ป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับ
ค่ะ